คุณผู้ฟังครับในชีวิตของเรานั้นมีสองด้านอยู่เสมอ มีทั้งด้านมืดและก็ด้านสว่าง
บ่ได้พบหน้า
มีทั้งความสุขและก็ความทุกข์ปะปนกันไป
บ่ได้มานั่ง
มีทั้งสมหวังและก็ผิดหวัง
โทรมา
แต่ว่าเรื่องเหล่านี้ก็จะผ่านไปในแต่ละวัน
รู้ว่ายังมีใจห่วง
อนาคตนั้นเดี๋ยวจะเข้ามาใหม่
อยู่ใน
เราก็เตรียมมือรับนะฮะสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นความสุข
ชีวิต
หรือว่าความทุกข์ต่างๆให้พร้อมนะครับคุณผู้ฟังจ๋า กับบรรยากาศรายการเพื่อนใจแฟนเพลงกับหอยโข่งครับ
น้องหา
ส่งมอบความสุขและก็กำลังใจให้กับพี่น้องแฟนรายการเหมือนเดิม
ไมตรี
ในช่วงนี้กับช่วง
กันสา
รายการเพื่อนใจแฟนเพลงครับ
ให้รู้ว่า
สำหรับทุกชีวิตนะครับและก็ครอบครัว
ดี
ใครที่ไม่เข้าใจกันอยู่ก็ขอให้รีบปรับความเข้าใจกัน หันหน้ามาคุยกันคนละครึ่งทางอย่างงอนข้างเดียว <laughs> แต่ถ้างอนข้างเดียวไม่ได้นะ บางคนนี่ก็อยากจะให้คนอื่นอีกคนนึงมาง้อนะครับ พอเขามาง้อแล้วปุ๊บเนี่ยเป็นไปลายต่างนะยิ่งง้อก็ยิ่งงอน งอนไปงอนไปสุดท้ายแล้วเขาไม่ง้อเนี่ยยุ่งเลยนะ <laughs> แล้วก็การที่เราได้อยู่ด้วยกันเป็นคู่ชีวิตมา นอกจากครอบครัวของเราคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องที่คลอดตามกันออกมาแล้วเนี่ยก็มี คู่ชีวิตไม่รู้ละมาจากไหน คนละพ่อคนละแม่บางทีอยู่คนละจังหวัดได้มาอยู่ด้วยกันสร้างฐานะมาด้วยกันสร้างครอบครัวด้วยกันนี่ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็คอยดูแลกัน หาหยุกหายาคอยเอาใจใส่กันนะครับใครที่ได้ บุคคลแบบนี้ต้องนะฮะรีบ รักษาไว้ดีๆนะครับผม ต้องรีบรักษาไว้ดีๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนี่แหละครับบั้นปลายชีวิตของเราก็จะต้องการแค่เรื่องเหล่านี้นะครับคนที่คอยเข้าใจ และก็คอยเอาใจใส่เรา เวลาที่เราไม่สบาย แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะบางทีครับ 80-90% ก็จะมองความสวยความหล่อก่อนเนาะหน้าตาผิวพรรณก่อน <laughs> การจีบกันแน่นอนล่ะคนนี้เป็นยังไงก็ต้องดูที่ภายนอกด้วยบางคนดูภายนอกภายในยังไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไร ยังไงนะครับพูดเพราะพูดจาดีแต่งตัวดีหน้าตาดี นะครับเมื่อก่อนนี้ก็จะจีบกัน มีน้อยมากนะฮะ จะบอกว่าหน้าตาไม่สำคัญอันนี้ไม่ค่อยจะเชื่อสักเท่าไหร่ การจีบท่านก็ต้องมองก่อนนะครับเลือกเหมือนเลือกเสื้อผ้า ขาดขาดลุ่งลุ่งลิ่งลิ่งท่านจะซื้อแล้ว <laughs> ซื้อไหมไม่ซื้อ เราก็ต้องดูตรงนั้นแต่สุดท้ายบั้นปลายชีวิตครับเรื่องของความสวยความหล่อเราจะไม่ใส่ใจเลย เชื่อไหมครับเราจะมาเลือกคนที่เขา จริงใจกับเรา ความจริงใจนี่แหละครับอยู่ในใจเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ ทำให้เราต้องการมากที่สุด แล้วก็ความเอาใจใส่ เวลาไม่สบายมาเป็นยังไงบ้าง ทานข้าว นี่ซื้อมาให้ หรือจะให้ป้อนพูดแล้ว <laughs> หาหยุกหายามาให้กินใช่ไหม โอ้นะถ้ารู้ใจกันแบบนี้ก็นะครับใครที่ได้คนแบบนี้ถือว่ามีบุญและก็วาสนาเลยนะครับสร้าง ครอบครัวสร้างฐานะมีลูกมีหลานเกิดขึ้นมานะครับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครับคุณผู้ฟังยาน้ำสมุนไพรผสมเห็ดหลินจือ1ขวด 1,250 บาท วันนี้ สั่งซื้อ2ขวดก็ตามโปรโมชั่น หรือชุดโปรโมชั่น5ขวด6ขวดก็ว่ากันไป ตามที่เราแจ้งไปในแต่ละเดือนนั่นเองครับท่านจดหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ไว้ เบอร์นี้จากคุณผู้ฟังจ๋า0 9 5 2 3 4 5 6 4 0อีกครั้งนะครับ0 9 5 2 3 4 5 6 4 0แล้วก็ขอบคุณไปกับทางด้าน ยาครีมนวดใช้ทาถูนวดครับ1หลอด390 บาท 095 234 5640 ครับ ขอบคุณสำหรับคุณลุงสุขุมคงคาล้อมครับอยู่ที่หมู่9ตำบลตาขันอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองด้วยขอให้สุขภาพคุณพ่อแข็งแรงแข็งแรงนะครับคุณกันธนาครับอยู่ที่ตำบลเกาะขวางอำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรีครับ แล้วก็คุณแม่ราตรีรังสีด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยไม่ว่าเพื่อนคนไหนที่สั่งมาคุณแม่นี่ก็เป็นธุระให้ จะเอาเป็นชุดไหนคุณแม่สั่งให้เลยครับอยู่ที่หมู่9ตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเช่นเดียวกัน แล้วก็คุณวิเชียรครับอยู่ที่หมู่9หนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับผม